เอาคุณผู้ชมค่ะผ่านสาวสวยไปมาดูหนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะนักแสดงหนุ่มสายแฟร์ถ้าพูดแบบเนี้ยเจมมี่เจมส์เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
หน้าลอยมาเลยคนแรกเลยนะไม่มีคำไหนเหมาะไปกว่านี้แล้วคำว่าคนรวย
อืม
2024
เฮ้
ยังไงอ่ะรวยจาก
ย
คุณจะบอกเลยจะมาสายแฟร์เนี่ยมันจะแต่งตัวเบาๆ
ไหนอ่ะ
soft ๆเนี่ยไม่ได้ราคามันพุ่งมาเหมือนกันจะไม่ยกตำแหน่งนี้ให้หนุ่มเจมส์ไม่ได้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีๆนะไอ้ที่ว่ารวยเนี่ยรวยแบบไหน
เออ เออ
ค่ะ
ก็รวยแบบว่าทำห้องครัวที่บ้าน
อ่า
ฟังดีๆ
ค่ะ
2
200,000
200,000
ล้านค่ะนี่เฉพาะ
ฮะ
เธอ
ห้องครัวนะคุณผู้ชมได้ยินแบบนี้บอกเลยว่าโอ้โหนี่มันห้องครัวหรือภัตตาคาร5ดาวคะทำ
จริงไหม
เธอเปิด
เออ
ไม
ร้านอาหารเหรอ
ทุ่มงบขนาดนี้คนมันใจรักนอกจากรักแฟชั่นทุ่มเทกับแฟชั่นแล้วทุ่มเทกับห้องครัวด้วยคุณผู้ชม
อ๋อ จ้า
งานนี้ค่ะหนุ่มเจมส์โดนแซวไม่พักเลยว่าไอ้ครัวที่บ้านเนี่ยตะหลิวเคลือบทองปะ
เออ
กระทะทองคำปะ
ก็จริงอ่ะ
เออ
มันใช่ไหม
พ่อคุณทำไมมันได้แพงขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากหนุ่มเจมมี่เจมส์ค่ะ
คือเรื่องเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ skill เพราะเราก็ไม่ได้เก่งไงแล้วที่จริงไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเชฟขนาดนั้นเป็นเขาเรียกว่าดาราที่ชอบทำ นักแสดงที่ชอบทำอาหารแล้วก็อินกับมันดีกว่า
2 ล้าน
ทุกคนเข้าใจไหมครับเวลาครัวสวยเราจะอยากเข้าครัว
อืม
อืม
ตอบแห้งๆนะ
ค่ะ
2 ล้าน
เออ
ไม่นะเขาชอบแหละเออ
เบาๆ พูดเบา
เจ็บเยอะแต่ว่าก็คุ้ม
ค่ะ
แต่เขาทำหลายอย่างไงเขาเป็นเจ้าของกิจการ
อืม ใช
ค่
เนี่ยแถวอารี
่
ะ
เนี่ยร้านเขาดึงๆเนี่ยลูกค้าเยอะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
อยู่
ค่ะ
นะก็มีเงินมาสร้างได้แหละนะ
ก็ไปแข่ง
อืม
ห้องครัว2 ล้านเนี่ย
เชฟไงแล้วมันก็เลยเป็นแบบแรงบันดาลใจไงคุณผู้
อิน
อืม
ชม
แต่ผู้ชายทำอาหารแล้วมันน่ารักเนาะ
ค่ะ
ใช่ เขาโสดไหมนะเพื่อน
แต่ครัวเขา2 ล้านนะ
อืม
อ่ะเราเป็นแม่ครัวละ
<laughs>
<laughs> จากแม่นมมาเป็นแม่ครัวแล้ว
อย่าไปวุ่นวายกับครัวเขาดีกว่ามากลับมาที่เดิมดีกว่าเออนะคะ
เออมา